1.4.2 ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกกันว่าเครื่อง PC นั้นเกิดจากการประกอบกันของอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย ทั้งส่วนที่อยู่ภายในและส่วนที่อยู่ภายนอก ของคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น CPU RAM การ์ดแสดงผล ซึ่งในแต่ละส่วนก็มีหน้าที่และความสำคัญแตกต่างกัน ซึ่งส่วนประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์มีอยู่ด้วยกันสองส่วน คือส่วนที่สามารถเห็นหรือสัมผัสได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่อง เช่น จอภาพ เคส คีย์บอร์ด มีรายการรายละเอียดดังนี้ครับ 1. จอภาพ ใช้แสดงผลข้อมูล หรือภาพกราฟิกที่ได้จากการประมวลผลจาก CPU 2. เคส ใช้ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ 3. คีย์บอร์ด ใช้ป้อนข้อมูลหรือคำสั่งต่างๆ 4. เมาส์ เป็นอุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกในการเลือกคำสั่ง 5. ลำโพง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แสดงเสียงจากสื่อมัลติมีเดียต่างๆ 2. ส่วนประกอบที่อยู่ภายในมี 1. CPU เป็นสมองของเครื่องคอมพิวเตอร์ 2. เมนบอร์ด เป็นแผ่นวางวงจรขนาดใหญ่ที่ใช้ติดตั้งและเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ 3. ฮาร์ดดิสก์ใช้เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ได้อย่างถาวร 4. CD ROM Drive เป็นอุปกรณ์ที่ใช้อ่านข้อมูลจากแผ่นซีดีรูปแบบต่างๆ 5. เป็นช่องต่อเติมที่ใช้ติดตั้งการ์ดชนิดต่างๆ เช่น ซาวด์การ์ด การ์ดแลน การ์ดจอ เป็นต้น 6 แห่งจ่ายไฟ อุปกรณ์ที่จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ภายใน 7 แรม ใช้เก็บข้อมูลและโปรแกรมที่กำลังใช้งานอยู่เพื่อส่งให้ CPU ใช้ประมวลผล